To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เป่าเลยลูก
น้องคุณกี่ขวดละ โอ้4 ขวดละเมาแล้ว อ้าวแม่มึงตัก แจก พี่ปาหน้าอา
อ้าวเจ้าของงานกินเชอรี่ก่อน
เปิดงานนะ
อ้าวเร็ว
เอ้ยเอาไปเลย
ช็อกโกแลตดีกว่านะ
เอาเร็ว
ไม่
แล้วจะกินได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าหมด
เอาอะไรออกวะ
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
ดูหน้าก็รู้ครับ
เมื่อกี้เต้ยร้องเพลงให้น้องก็เปล่า
หล่อเหมือนผมครับ
อันนี้กินไม่ได้ไหม
น้ำขวดครับ
พอไหมเนี่ย
เหลือเฟือเลย
ตกลงแล้วคุณกี่ขวดลูก
ไม่ออก
แล้วคุณ5 ขวดแล้วนะจำไว้
พี่ดีออกไม่ได้
ปาดยังไงวะเนี่ย
ผมตัดให้ไหม
นี่เหรอ
ใช่ครับ
เปิดเลยเปิดเลย
ทีนี้ให้คุณ
มาแล้วคุณ ยอดเล่นเลย
มีดเจอก
ดดิกดเลย
แข็งไหม
โอ้โห รั้วบ้านล้ม
อย่างอื่นไม่เอาอะเอาช็อกโกแลตก็ได้ไม่เป็นไร
รั้วบ้านล้ม
กดดิกด